ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของหมอก้อง หมอก้องเนี่ยก็ออกมาแซะหมอฤทธิ์อีกทีหนึ่ง นี่หมอกับหมอเนี่ยนะเขาซัดกันเองแล้ว บอกว่าจะพูดเพื่อ จะอะไรนู่นนี่นั่น ดิฉันอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่าหมอฤทธิ์เนี่ยถ้าเราอ่านที่เขาโพสต์ดีๆเนี่ยนะคะ เขาก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะนะคะแต่เพียงแต่เขาต้องการที่จะบอกว่าถ้าคุณอยากจะแก้ไขเนี่ยหรือคุณอยากจะว่ายน้ำอยากจะวิ่งเนี่ยนะคะคุณต้องไปแก้ที่โครงสร้างโครงสร้างมันผิดมันบิดมันเบี้ยว เพราะคำว่าหมอกับพยาบาลเขาเหนื่อยกว่าผมมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้หมอและพยาบาลรู้สึกว่ากูไม่ได้เป็นภาระให้มึงมาวิ่งหรือกูไม่ได้เป็นภาวะให้มึงมาว่ายน้ำถ้าเกิดว่ากูได้ค่าตอบแทนที่พอหรือว่า ได้ค่าตอบแทนที่มากพออยู่ได้อะไรได้กูไม่ได้ว่าอะไร วันนี้มีเครื่องมือแพทย์ไปก็เท่านั้นเพราะว่าถ้าไม่มีหมอหรือพยาบาลไม่มีคนไปใช้เครื่องมือแพทย์เครื่องมือแพทย์ก็ทำงานไม่ได้เขาคงจะหมายถึงแบบนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหมอฤทธิ์นะในช่วงของโควิดเนี่ยก็ยังออกมาช่วยเหลือประชาชนยังมีการแจกหน้ากากอนามัยยังร่วมทำงานอาสาอะไรหลายอย่างมากนะคะแล้วก็เคยรับอะไรจากทางฝ่ายเนี้ยนะคะจนกระทั่งถูกหาว่าเป็นคนฝ่ายนี้ด้วยซ้ำไปแต่ดิฉันถามหมอก้อง ถ้าคุณจะบอกว่าหมอฤทธิ์พูดเพื่อนะคะดิฉันก็ต้องถามว่าแล้วคุณมาโพสต์เพื่อ หมอฤทธิ์เขาก็ยังนะคะเคยช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิดคุณเคยทำอะไรบ้าง นะคะคนที่เป็นหมอแล้วคอยแต่จะแซะคนอื่นนะแล้วก็ดิฉันบอกว่า คนจะจำภาพคุณได้อย่างเดียวก็คือตอนที่คุณขึ้นเวทีกปปส. แล้วหลังจากนั้นมาคุณก็ชัดเจนมาโดยตลอดไม่เคยโรยราในการที่จะมีปัญหากับฝ่ายความคิดเห็นต่างทางการเมือง นะคะฝากไว้เลยค่ะเสร็จแล้วก็มีคนนึงก็คือเจเจตรินออกมาบอกว่ารู้สึกภูมิใจแทนโน่ และทีมงานที่มีผู้มีชีวิตมีและมีศรัทธาและมีน้ำใจ จากคนไทยหลั่งไหลมาช่วยกันบริจาคมากมายและผมคือหนึ่งในนั้น เห็นไหมคะคือจะต้องมาบอกทำไมโทษนะคะกูต้องรู้ไหม <laughs> ว่ามึงก็บริจาคไม่จำเป็นค่ะไม่ต้องหิวแสงกันขนาดนั้น จะภูมิใจก็ภูมิใจแหมมีการนะคะขึ้นต้นมารู้สึกภูมิใจแทนโตโน่ และทีมงานผู้มีจิตศรัทธา และก็มีคนมาบริจาคมากมายหนึ่งในนั้นก็คือผม นี่ตกลงชื่นชมโตโน่หรืออยากจะอวดว่าตัวเองก็บริจาคเหมือนกันเห็นไหมฮะ ก็เป็นกันซะอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ประเด็นอีกอันนึงเนี่ยนะคะหลังจากที่มันมีการว่ายน้ำข้ามโขงเนี่ยนะคะของโตโน่แล้วเนี่ยก็คือประเด็นของหมอฤทธิ์นะคะแล้วก็หมอก้อง นะคะ หมอฤทธิ์เนี่ยโพสต์ซึ่งดิฉันก็เข้าใจว่าจริงๆแล้ว เขาคงไม่ได้เจตนาจะไปแซะอะไร30 บาทรักษาทุกโรคแล้วค่ะ แต่ถ้าคนที่อ่านนะคะโดยที่อ่านไม่หมดหรืออ่านแล้วก็คิดไปอีกทางหนึ่งเขาก็คิดได้นะคะเพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องยกตัวอย่าง30 บาทรักษาทุกโรคเลย คนเราเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าถ้าประเทศเนี่ยนะคะมันดีจริงนะคะไม่มีใครต้องการหรือไปใช้บริการอย่างนั้นล่ะเพราะว่ามันไม่ได้สุขสบายมันไม่ได้สะดวกอะไรเลย ดิฉันมีประสบการณ์ตรงจากการไปใช้บริการของโรงพยาบาลรัฐเราไม่ใช่คนรวยโรคบางโรคเนี่ยรักษากันจนตายนะคะเบาหวานความดันอย่างเงี้ย ในตอนที่แม่ดิฉันเป็นเนี่ยนะคะก็คือเป็นจน พูดง่ายๆว่าก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ติดเตียงเราก็ต้องดูแลจนกระทั่ง อาการหนักมากก็เข้าไปโรงพยาบาลแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะทุกเดือนดิฉันต้องพาแม่ไปหาหมอ วันไหนที่แม่ไปหาหมอวันนั้นคือไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็จะต้องไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้าในขณะที่เราไปตีสี่ตีห้าเนี่ยมีคนไปนอนรอแล้วนะคะ เขามาจากต่างจังหวัด นะคะ30 บาทรักษาทุกโรคมันทำให้คนไม่ดูแลสุขภาพไม่จริงค่ะ คนต่างจังหวัดเนี่ยนะคะเขาไม่ได้อยากจะเป็นอะไรเลยเพราะว่าเขาต้องทำมาหากิน วันหนึ่งนะคะที่เขาต้องเสียเวลาไปหาหมอเนี่ยบางคนยังยอมที่จะปล่อยให้โรคเนี่ยนะคะมันกินต่อไปเพราะว่าเขาต้องทำมาหากิน แล้วก็บางที่นะคะอยู่ตามชนบทไกลๆอยู่ตามหมู่บ้านไม่มีโรงพยาบาลค่ะต้องเข้ามาที่ตัวจังหวัด แล้วก็จะต้องมีค่ารถค่าอะไรที่ฉันบอกว่ากินเขายังไม่มีเลยเขาจะเอาค่ารถที่ไหนไปหาหมอ ไม่ได้หมายความว่ารักษาแบบแค่30 บาทหรือรักษาฟรีแล้วแบบอยากจะไปหาหมอตัวซี้ตัวสั่น เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนก็หาหมอดิฉันจะบอกเลยค่ะว่าคนจนเนี่ย ไม่เต็มที่จริงๆเขาไม่อยากหาหมอแล้วค่ะ เพราะมันเสียเวลาที่เขาจะต้องทำมาหากินเขาทำรายวันวันไหนเขาไม่ได้ทำเขาก็ไม่มีกินไอ้พวกที่คิดแบบนี้ก็คือมันเอาตัวเองเป็นตัวตั้งตัวเองมันไม่ได้เดือดร้อนอะไร ต่อให้โรงพยาบาลนะจะเหมือนโรงแรม5 ดาวยังไงก็ไม่มีใครอยากจะไปนอนละค่ะถ้ามึงอยากนอนมึงก็ไปนอนเลย ทีนี้ไอ้พวกที่ออกมาแซะดิฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า30 บาทรักษาทุกโรคไม่ได้เป็นกฎหมายให้พวกมึงต้องไปใช้ถ้ามึงมีสตางค์มึงก็ไปเสียเงินนะอยู่โรงพยาบาลเอกชนเลยแบบประเภท VIP นะคะเหมือนอย่างกับโรงแรม5 ดาวอย่างนั้นนะมึงมีเงินจ่ายมึงก็ไป ส่วนอันเนี้ยนะคะคนจนๆเนี่ยนะคะเขาก็ยอมที่จะต้องแบบนะคะ เตรียมเนื้อเจียมตัวเพราะว่าเขาไม่มีสตางค์ อะไรที่ไปเป็นบริการของรัฐเนี่ยนะคะดูเหมือนประชาชนเนี่ยนะคะจะต้องเจียมเนื้อเจียมตัวที่จะไปใช้ นะคะ ทีนี้ อย่างที่พูดเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่ารู้สึก ไม่โอเคตรงที่ว่าทำไมจะต้องยก30 บาทขึ้นมา30 บาทรักษาทุกโรคนี่นะตอนที่ประยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยประยุทธ์เนี่ยนะคะพยายามที่จะยกเลิกด้วยซ้ำไป แต่มันทำไม่สำเร็จค่ะเพราะว่าในกฎหมายรัฐธรรมนูญก็บอกว่าการที่รัฐบาลเนี่ยนะคะจะมาเปลี่ยนแปลงนโยบายหรือจะเปลี่ยนแปลงกฎหมายอะไรจะต้องถามประชาชนก่อนว่าโอเคไหมประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีการเดินสายไปทั่วเลยค่ะ แม้กระทั่งภาคใต้เนี่ยนะคะเขายังไม่เอาด้วยเลยเขาไปนอนรอนอนขวางไม่ให้คุณทำ นั่นก็หมายความว่าประชาชนเนี่ยนะคะเขาได้ประโยชน์จากตรงนี้คนใต้ที่เคยไล่ทักษิณแต่ก็ชอบ30 บาทเพราะมันทำให้เขาเนี่ยเข้าถึงการรักษา บางคนเนี่ยนะคะต้องตัดเขาเรียกอะไรนะทำบายพาสหัวใจนะคะตัดขาเปลี่ยนเข่า ต้องผ่าตัดซึ่งถ้าสมมติว่าจะต้องเสียตังค์เนี่ยนะคะต่อให้ประหยัดหรือเป็นอนาถายังไงเนี่ยมันก็มากบางทีเป็นแสน เปลี่ยนหัวเข่าสำหรับคนที่หัวเข่าไม่ดีเนี่ยนะคะถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยข้างละ500,000นะคะข้อมูลนี้เมื่อ 2-3 ปีตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่บางคนเนี่ยนะเปลี่ยนเข่าสองข้างโดยที่ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว ดิฉันบอกว่าถ้าคนที่ทำตรงนี้ก็จะมองว่าโหสบายเนาะเปลี่ยนเข่าไม่ต้องเสียสักบาท แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องถามกลับไปว่าเขามีเสียเหรอ ถ้าเขามีเสียเนี่ยเขาคงไม่ว่าอะไร ใครจะมานอนรอให้พยาบาลพูดแดกพูดดังอ้าวดิฉันพูดจริงๆการไปโรงพยาบาลรัฐนะเจอพยาบาลดีก็ดีเจอพยาบาลที่แบบว่าอารมณ์เสียนะคะตอนกลางคืนทะเลาะกับผัวหรือไงไม่รู้นะเช้ามาเอาอีกรอบหนึ่งแล้วมาทำงานด้วยหน้าที่นะงอยอย่างกับมะเงก แล้วก็มาลงเอากับคนไข้ ดิฉันบอกเลยค่ะว่าพวกเนี้ยประชาชนเขาเจอกันจนแบบนะเขาก็ไม่ถือสาคุณเพราะเขาถือว่าเขาเอาชีวิตเขาฝากไว้กับคุณความเจ็บไข้ได้ป่วยของเขาอยู่ที่พวกคุณ มาถึงประเด็นของโตโน่หลังจากที่จบหมดสิ้นไปแล้วก็ดีใจด้วยนะคะที่ได้เงินตั้ง60กว่าล้านนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกัน นะคะต้องถามว่ามีคนเขาพูดไงคะว่าเงินจำนวนนี้ตกลงจะไปไว้ไหนอะไรยังไงจะบริหารจัดการยังไงแล้วล่าสุดข่าวนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะเพราะว่ามันเป็นข่าวที่เพิ่งออกมาแล้วก็ยังไม่ได้เช็คอะไรมากมาย โตโน่บอกว่าจะจัดซื้อนะคะอุปกรณ์เองไม่ให้โรงพยาบาลคือไม่ให้เป็นเงินแต่จะจัดซื้อ อ่ะอันเนี้ยนะคะลองใครที่มีความรู้เรื่องนี้ลองบอกหน่อยซิว่า เมื่อมันมีการรับบริจาคนะเข้าไปในบัญชีที่ตัวเองไปเปิดนะคะ แล้วก็ตัวเองก็บอกตรงๆเลยนะคะว่าหาเงินเพื่อที่จะซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนะคะที่นครพนมแล้วก็ที่ฝั่งสปป.ลาว พอถึงเวลาเนี่ยนะคะพอมันได้เงินเยอะขนาดนั้นเนี่ยนะคะก็มาเปลี่ยนเพราะว่าอะไร และที่สำคัญเลยก็คือวันนี้นะคะดิฉันบอกว่าใครๆก็มอง โตโน่เป็นฮีโร่ใช่ค่ะถ้าทำได้ขนาดนี้ก็เป็นฮีโร่ไม่ต้องไปพูดถึงรายละเอียดอะไรหรอกค่ะไหนๆก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ แต่เรื่องนี้ปารีณาเป็นคนถามเองเลยนะคะปารีณาไกรคุปเนี่ยนะคะโพสต์เลยนะคะ บอกว่าอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดีแล้วแต่ก็ต้องแจ้งด้วยนะว่าเงินน่ะนะคะหักแล้วเหลือเท่าไหร่อะไรยังไง วันนี้นางมาดี นางพูดอย่างนี้จริงๆซึ่งดิฉันก็ฉุกใจคิดว่าจริง เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะดิฉันอยากจะบอกว่าประชาชนเนี่ยเขาบริจาค ส่วนหนึ่งอะคนไทยก็คือกระแสค่ะ เพราะว่าเรื่องของการจะทำบุญเนี่ยนะมันทำเมื่อไหร่ก็ได้ นะคะ การทำบุญไม่จำเป็นต้องให้ใครมาวิ่งให้มันเหนื่อยไม่ต้องให้ใครมาลุ้นว่าคุณจะรอดไหมคุณทำได้ทั้งนั้นแหละ แต่คนไทยเหมือนทำบุญตามกระแสพอเห็นอะไรเป็นกระแสอย่างตอนสุเทพที่ออกมาเรื่องกปปสเห็นไหมฮะพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นพวกพนักงานบริษัทหรือพวกพนักงานแบงค์เห็นไหมฮะ เอาแบงค์ร้อยแบงค์500นี่นะมาเย็บติดกันโอ้โหเป็นแบบโอ้โหให้ลุงกำนันแล้วเป็นไงฮะลุงกำนันมันอิ่มแป้ทุกวันนี้มึงตายไหมบางคนตกงานบางคนเห็นไหมฮะถูกโกงถูกอะไร ไอ้เงินที่เหน็บให้สุเทพเนี่ยนะฮะมันก็ไม่ย้อนกลับคืนมา แล้วตัวเองหลังจากที่สุเทพเนี่ยนะฮะก่อการเสร็จก็มีการรัฐประหารมาเป็นยังไงครับประเทศ บริษัทหลายบริษัทปิดตัวธนาคารก็ยุบสาขาลงไปตั้งเท่าไหร่มีคนตกงานเยอะแยะมากมายไม่กล้าพูดไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์ นะฮะทั้งที่ตัวเองเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะเขาเรียกว่าหน้าชื่นอกตรม เพราะว่ากลัวจะเสียฟอร์มถ้าหากว่าพูดหรือยอมรับไปว่าตัวเองนั้นผิดไปแล้วความจริงแล้วพูดได้ค่ะ แต่คุณไม่พูดก็ช่วยไม่ได้นะคะ ดิฉันนี่แหละจะพูด แล้วก็ส่วนชาสุภลักษณ์ขอบคุณมากๆนะคะเพราะว่าซื้อซ้ำเกือบ 100% ทุกคนซื้อซ้ำหมดค่ะ เพื่อนๆคะดิฉันบอกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ เนี่ยเวลาที่ชงแล้วเนี่ยนะคะสีเขาจะเป็นอย่างนี้พอดีหมดเกลี้ยง <laughs> นะไม่มีตัวอย่างมาให้ดูนะอันนี้ชงเอาไว้ ถ้าสมมุติว่าใครที่มีอาการนะคะกรดไหลย้อนกินอาหารแล้วไม่ค่อยย่อยท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหมือนเปรี้ยวนะคะแล้วก็มีอาการท้องผูกถ่ายไม่สุดถ่ายไม่ค่อยออกนะคะกระปิบกระปอย 2-3 วันท้องผูก เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้มากๆคุณต้องล้างลำไส้ของคุณบ้างนะคะโดยการดื่มชาสุภลักษณ์นี่แหละค่ะเพราะว่าคุณสมบัติของชานี้ก็คือจะช่วยขับไขมันขับโซเดียมลดบวม นะคะแล้วก็ช่วยในการระบาย ตัวนี้นะคะดิฉันบอกเลยค่ะว่าคนที่กินเนี่ยนะคะเห็นผลทุกคน บางคนเนี่ยนะที่สะสมไว้มากๆเนี่ยออกมาเป็นวุ้นเลยค่ะคือเขาเรียกว่ากระชากออกมาเป็นก้อนเลยเป็นวุ้นเลยอันนี้เรื่องจริง แล้วก็ถ้าใครที่กินแล้วนะคะถ้าสมมุติว่าที่บ้านเนี่ยนะคะสุขภัณฑ์เป็นสีขาวเนี่ยนะคะไปสังเกตดูได้เลยนะคะเกาะเป็นเมือกเลยบางทีขึ้นมาเป็นแพรๆเลยค่ะเป็นแผ่นเหมือนกับเวลาที่เราเอาแกงกะทิหรือของที่มีมันมากๆเนี่ยนะไปใส่ตู้เย็นไว้สักพักหนึ่งนะคะมันจะลอยขึ้นมาเลยแบบนั้นเลยค่ะ เพราะอันนี้คือไม่ใช่ชาระบายอย่างที่ขายกันในท้องตลาดแต่เป็นชาที่ขับไขมันขับโซเดียมลดบวมนะคะทีนี้พอมันขับพอมันได้ดีท็อกออกไปของเสียหมดจากร่างกายเนี่ย มันจะส่งผลต่อผิวพรรณของเรานะคะแล้วก็มีคนถามดิฉันบอกว่าคุณป้อมหน้าใสมากใช้อะไรนะคะดิฉันบอกเลยค่ะว่านอกจากเซรั่มแล้วเนี่ยนะคะเราต้องทำความสะอาดผิวหน้าใช่ไหมคะนี่ก็คือสบู่อันนี้โอ้โหหอมมากเลย <laughs> หอมจริงๆค่ะนะคะเป็นสบู่ที่เป็น ทำ handmade เลยค่ะอันนี้บอกเลยค่ะว่าเต็มไปด้วยสมุนไพร